อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ขณะนี้เวลา 7:10 น.แต่งตัวเสร็จแล้วครับ พร้อมออกเดินทาง ขณะนี้เรามาซ้อมดุริยางค์ แหม่สัตว์ไม่มองกล้อง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ดุริยางค์ นี่ก็เป็นพี่เบสมือกลอง นะครับนี่ก็มือกลองอีกคนส่วนอีกคนยังไม่มา เช้าอันสดใส กับดุริยางค์อันสดใส แจ้งครับ ครับอีก2 วัน อีก1 วัน สัมภาษณ์นะ รู้สึกไงสัมภาษณ์รู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นชิบหายเลยตอนแหลเว้ย
นี่ครับพี่ดิวครับใน EP ที่แล้ว ที่ล็อกคอผมแล้วก็ เอ้าโหนักมวยนักมวย เซนเซอร์นะ ไว้เจอกัน ไปครับ ช่วงเวลาของดุริยางค์ นี่ไอหัวโจกนี่ช่วงดุริยางค์ ทอดไข่น้ำมันพร้อม เพลงพร้อมขณะนี้ ประมาณ 2 โมงกว่า ก็ร้อน พอสมควร แล้วก็ซ้อมเสร็จได้ประมาณหนึ่งแล้วไป ครับ วันนี้เหลือ วันพรุ่งนี้แล้วจะออกงานก็ เมื่อกี้ก็ตรวจ ATK ไปก่อน งานนี้ก็มาพักฟื้นกับพวกเพื่อนๆอีก2 คน บายเตอร์กับเฟลนะ งั้นเราไปเจอกันวัน นี้เลยครับพรุ่งนี้เลย เจอกันบ๊ายบาย อ้าวพี่มาถึงเมื่อไหร่เนี่ย
นาน
อ๋อ
เนี่ยคนที่สอง
นี่คนสอง
อันนี้คนแรก
นี่คนแรก
คนแรก
เย้
มาถึงดิจาดเมิน ออกบ้านนั่งมันกึ่ง
ขณะนี้เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วเหลือไอ้เหี้ยนี่ไปเล่นดนตรียังไม่แต่งตัวเลยไอ้เหี้ยนี่กันยังไงก็นี่
โอ้ยอย่าไปเปลี่ยนหัว
เดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันใช่ไหมครับซ้อมนี่อีกทีแล้วก็ลงสนาม ไปกันครับตอนนี้เรามารวมตัวก่อนออกเดินทางนะครับ
ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวก็ได้ไปถึงแล้ว
เราถึงสนามกีฬากลางแล้ว มาพักกินข้าวกัน รู้สึกไงบ้างครับ
ร้อนครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
หิวขี้หิวข้าว
ไปครับกินข้าวแล้วเราจะไปเตรียมตัวกันเล่นดนตรีกันนะครับ
แหมเกือบกูแหมนอกบ้า
ไป
ไม่พูดเฮียอะไรสักอย่าง
อ่ะ เราประมาณกี่โมงเราจะได้เล่นเพลง เราได้จะไปได้บรรเลง อ่ะผมให้ดู
ตอนนี้กี่โมงตอนนี้12 โมง ใกล้ละใกล้บ่ายแล้ว
ตอนนี้มันบ่ายแล้วครับพี่
ยังไม่บ่ายดูเข็มนี่ไม่ชี้โดนที
อ่ะ59
ไม่เชื่อดูดิ
เสร็จงานแล้วครับ ร้อนจริงดู ถอดเสื้ออะไรมาถึง หลายโรงเรียนเราโรงเรียนที่29เนาะ เนี่ย ดูเหงื่อ ดูหน้าก็รู้แล้วว่าเหงื่อเต็มเลย ครับ
โอ้อันนี้คือหน้าแห้งตลอด
อันนี้ EP ที่แล้วไอตัวนี้ EP ที่แล้วนะ EP ที่แล้วนะที่หน้าดำ ทุกคนมีความสุขมาก happy ending จบคลิป
เย็นมาครับยังละปีหน้าผมเป็นละ
เจอแล้วครับ
บ้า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 